สังเกตกันได้ไหมเอ่ยนะรู้จักกันไหมว่าต้นไหนคือ เตยด่างต้นไหนคือเศรษฐีเรือนใน เชื่อว่าหลายคนก็คงจะโดนหลอกกันมาแล้วนะ แม้แต่น้าเล็กก็ยังเคยเข้าใจผิดเลย เพราะเปิดดูใน Google ปรากฏว่า โดน Google หลอกนะ วันนี้น้าเล็กจะพามาดูแบบ ใกล้ๆชิดๆเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้น้าเล็กพามารู้จักกับ ต้นเตยด่างและก็เศรษฐีเรือนในครับผม ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะ มีหลายคนที่โดนแม่ค้าหลอก หรือแม้กระทั่งเราเปิดไปใน Google ไปค้นหาคำว่าเศรษฐีเรือนใน นะ คนที่ตีพิมพ์ลงนะเอาภาพถ่ายก็คือเอาภาพของเศรษฐีเรือนเอาต้น นี่แหละต้นเตยอ่ะ เตยด่างหรือว่าเตยทองเนี่ย มาลงภาพนะ จนหลายๆคนเข้าใจผิดว่าอันนี้คือเศรษฐีเรือนในนะ วันนี้น้าเล็กพามาดูแบบทางกายภาพนะ ดูแบบที่เราสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันต่างกันยังไงนะ ดูง่ายๆเลย สีของใบเขา เนี่ย เศรษฐีเรือนในเนี่ย จะออกสีขาวชัดเจนเลยนะฮะ จะไม่เหลืองนะ สีขาวชัดเจน ส่วน เตยด่างหรือเตยทองเนี่ย ออกสีเหลืองๆนะครับเนี่ย เขียวเข้มกับสีเหลือง เนี่ย ยอดเรามาดูยอด เนี่ยดูยอดของเขาจะแบะออกเห็นไหมฮะ สีออกขาวๆเลยนะ ชัดเจนฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ยอดของ เนี่ย เตยด่างเนี่ยเห็นไหมฮะ สีเขียวออกมาชัดเจนกว่านะฮะ นี่ พอออกมาเป็นสีเขียวแล้วก็ค่อยจะ สีเขียวจะเริ่มจางแล้วก็จะมีสี ทองเนี่ย เหลืองทองเนี่ย แซมนะฮะ แล้วขยายใหญ่ขึ้นเมื่อใบแก่นี่ยิ่งเนี่ยสีทองยิ่งชัดเจนเลยฮะเนี่ยดูความแตกต่างชัด ได้ชัดมากๆนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ย ความหนาของใบ ใบของเศรษฐีเรือนในเนี่ยจะบางกว่าเยอะเลยนะ อ่อน แต่ถ้าเกิดว่า เนี่ยเรามาจับดูใบของ เนี่ย เตยด่างเนี่ย จะหนาแล้วก็แข็งกว่านะแข็งกระด้างกว่าเยอะเลย เพราะฉะนั้นเราก็ ไปซื้อ เศรษฐีเรือนในก็ต้อง รู้จักด้วยนะ อย่าให้แม่ค้าเขาหลอก เพราะลักษณะบางทีก็เขาจะคล้ายกันมากๆเลย ลำต้นเนี่ยบางทีมันดูไม่ออกดูไกลๆมันก็ ยิง ต้นเดียวเนี่ย มันก็คล้ายๆกันนะ แต่ถ้าเรารู้เนี่ย เห็นไหมฮะสีขาว สีเหลือง ใบ แข็งอ่อนต่างกันนะ ยอดเนี่ยแบะออกอย่างเงี้ยนะ แต่ ถ้าเป็นเตยเนี่ยยอดจะพุ่งเลยฮะนะยอดจะพุ่ง แล้วสีเขียวชัดเจน วันนี้นั่นเลยก็เอามาฝากเล็กๆน้อยๆนะพอรู้กันนะมองแบบสังเกตแบบทางกายภาพกัน ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ